สวัสดีครับนานาครับวันนี้มาตกปลาที่คลองบางปลาเช่นเคยครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับมาตกปลาจุดที่ผมลงจุดนี้ อยู่หน้าบ่อตรงบ่อบางกะบางกะอีอะครับ ข้างหลังนี่เป็นบ่อบ่อตกปลา ลงเบ็ดแต่เช้าแล้วครับพอดีฝนตกไม่ได้ถ่าย วันนี้สายมาฝนหยุดผักตบก็เริ่มเงียบแล้วครับ พอได้ทำคลิปให้นานาดูครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศตรงที่ผมนั่งเลยครับ จุดที่ผมลง ลงเบ็ดเสร็จตั้งแต่เช้าแล้วครับ ลง ตรงเรือนี่นะครับ ข้างหลังนี่เป็นบ่อตกปลาครับ บ่อตกปลา บางกะอีครับ ครับผม ตอนนี้ก็ เที่ยงนะครับเที่ยงครึ่งแล้ว ตอนเช้าพอดีฝนตกลงมาหนักเลยครับ แล้วก็ผักตบไหล ไม่ได้ถ่ายให้ ดูครับ ฟ้าร้องนะครับ วันนี้ก็มากับเต่าเช่นเคยครับ มากับเต่าบ้านงิวเช่นเคย ครับผมนานๆถ้าไหนผ่านมาเจอคลิปผมก็ขอฝากฝากคลิปด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ ไปติดตามผลงานของวันนี้เลยครับ
ลดแล้ววะ
อืม ขึ้นมาหนึ่งแต้มแล้วครับ แต้ม โอ้โห ตัวสองโล
ไปนะ
เอาขังไว้แล้ว
ใจใหญ่ครับเมื่อกี้กดกล้องไม่ทันครับ
มีสองคันแล้วครับข้างซ้ายครับ
โอ้คันใหญ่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 เอาคันใหญ่
มันยังกระดึงเขาหมดครับ แต้มแล้วครับ อ้าวหลุด ก็ <laughs> ก่อหักตบหลุดครับอันนี้
นักแกงอยู่เรียกครับ
ครับ
ก็ผักตบ
ตกออกมาคอยยก มา ครับสวยงามเอาละครับไปแล้วครับมาละ เดี๋ยวไปข้างโน้นดิเดี๋ยวไปเสียเออ นะครับ เดี๋ยว นะครับได้เวลากลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูผลงานของวันนี้ครับ พอดีช่วงเช้าฝนตกไม่ได้กดถ่ายและไม่ได้เห็นช็อตปลา ดึงจัดๆเลยครับ แต่พอได้ครับเดี๋ยวติดตามของวันนี้ครับ
ส่งก๋วยเตี๋ยวแต่เที่ยง
เอาได้
ครับขออนุญาตนะครับพี่ได้ใช้ซิม เอ ไอ เอส ไหมครับผม
ไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ได้ใส่
ครับไม่ได้ใส่ครับ